พี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่หลักกิโลให้โชคหรือปู่เทพเนาะ ป้าสะใภ้พรก็มาก็คือกันครับพี่น้อง พอดีลูกศิษย์ของปู่เทพมาแต่โคราชครับ มารถทัวร์หนึ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ ลูกศิษย์ของปู่เทพ ปู่เทพเลยพามาหลักกิโลครับ เพื่อมาขอโชคขอชัยเนาะ เพื่อขอโชคขอลาภครับพี่น้อง หาว่าได้ หาว่าตาจันเมตตาเนาะ หาว่าตาจันเมตตา ได้โชคกลับบ้าน วันนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
พี่น้องเข้ามาแต่โคราชครับพี่น้อง มาจากทัวร์หนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้มีเด็ดๆ ช็อตเด็ดให้เราดูเลยครับเด้อ
มีเลขตาจันวันนี้สองตัว
สองตัวนะครับ
ครับ
จะปล่อยเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรารอลุ้นอีกทีนะ
ปล่อยทิ้งทวนเลย
ปล่อยทิ้งทวนเลยงวดนี้
ครับ อยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
ครับ
เจ๊แป๊บๆ ไหนนะ ไปไหนละ นี่ นี่
เออ นั่งแล้ว นั่งแล้ว นั่งแล้ว
นั่งแล้ว นั่งแล้ว
เออ ลูกน้อง
ครับพี่น้องเฮา ตอนนี้เพิ่นกำลังสัมภาษณ์ป้าสะใภ้พรครับพี่น้อง ก็ติดตามคลิปบ่าวสิงคานไว้เด้อพี่น้อง กดซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานไว้ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นปล่อยผมแล้วเนาะ ป้าสะใภ้พรมันปล่อยผมเรียบร้อยแล้วเมื่อวานครับ แต่ว่าคลิปผมยังบ่ทันลงครับพี่น้อง มื้อแลงผมสิลงเนาะ ก็ติดตามบ่าวสิงคานไว้ อันสิเอาเลขป้าสะใภ้พรเนาะ ครับพี่น้องเฮา อันสิเอาเลขเล่าครับ ติดตามผมไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานไว้เนาะ นะครับ เพราะว่าเราให้ผมไปเมื่อวานเนี้ย ตอนนี้เพิ่นเอาออกจากกระเป๋าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ ว่าให้ตัวใดแน่เนาะ ครับพี่น้อง เบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับพี่น้อง
ให้มาแล้วนะครับ คุณแม่สถาพรให้มาแล้วนะครับ งวดนี้ปล่อยแล้วนะครับ ยายมีให้มา 725 พ่อฝัน 3040 นะครับ เทวดาน้อยให้งวดที่แล้ว เอ้า มี 46 ติดมาอีกนะครับงวดนี้
จ้า นั่นแหละ
746 งวดที่แล้วให้ 446 หรือไง
จ้ะ
เนาะ งวดที่แล้วใครจำได้นะครับ วันที่ไปผูกเครื่องไม้ ให้เครื่องมือเขาให้น้องนางนั่นนะครับเนาะ
แขนรถ
แขนรถเนาะ วันนี้ให้มาแล้วนะครับ นี่ของปู่อะนะครับ เดี๋ยวปู่เทพ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เลขปู่เทพ จะไม่ใช่ของคุณแม่เนาะ แม่สถาพรเดียวเลยนะครับ เราก็ปล่อยเลขกันชัดๆ นี่เป็นความฝัน
พี่น้องเรามาจากโคราชครับเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมครับ อันนี้เป็นลูกศิษย์ของปู่เทพเนาะ มาจากสำนักปู่เทพครับ พี่น้องเขาก็เลยมาหลักกิโลให้โชคหรือหลักกิโลเฮียนครับพี่น้อง เป็นหลักกิโลตาจันตาเซเนาะ พี่น้องเขาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับ มื้อนี้มาเบิ่งกับบ่าวสิงคานเนาะ ปู่เทพว่ามีช็อตเด็ดเด้อพี่น้อง ติดตามไว้เด้อ ติดตามบ่าวเชียงคานไว้ มีช็อตเด็ด แล้วก็จะปล่อยเลขตาจันด้วยวันนี้ จะปล่อยเลขตาจันนำบ่มื้อนี้ ก็ติดตามบ่าวเชียงคานไว้พี่น้อง ติดตามไว้เด้อ จะได้เบิ่งเลขตาจันตาเซนำครับพี่น้อง พี่น้องเฮากำลังจกลูกปิงปองครับ 186 โอ้ พี่น้องเฮาได้ 186 ครับ
186 เลขลูกปิงปองเนาะ
ตกแล้ว
หก มันกลับ เลข 6 กลับเป็นเลข 9 นะเนี่ย เลข 6 ตกแล้ว เป็นเลข 9 กลับตกลงแล้วเนี่ย
พี่น้องก็เบิ่งกันเลยครับ อยู่ที่ศาลหลักกิโลให้โชค เลขศาลหลักกิโลเนี่ยเนาะครับพี่น้องครับ